สวัสดีครับ พบกันนี้แล้วกับช่อง โกไม้โทโก้นะครับ วันนี้ พามา ชมวัดบ้านรอบเมืองตำบลรอบเมือง อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ จะประมาณนี้นะพี่น้อง นี่คือโบสถ์เก่านะครับ เก่า โบสถ์เก่า บ้านรอบเมืองพี่น้อง หอระฆัง นี่คือโบสถ์หลังใหม่นะครับ อืม วัดบ้านรอบเมือง ครับ ย้อนแสงว่าพี่น้อง ย้อนแสง วัดในเมืองนะครับ ร่มรื่นนี่เป็นประตูทางเข้า ก็สอทะเลสางพี่น้อง นานแล้วนะครับ กำลังทำใหม่นะครับ ทำใหม่ นี่คือโบสถ์เก่านะครับ เก่า โบสถ์เก่า บ้านรอบเมืองพี่น้อง หอระฆัง นี่คือโบสถ์หลังใหม่นะครับ อืม วัดบ้านรอบเมือง ครับ ย้อนแสงว่าพี่น้อง ย้อนแสง วัดในเมืองนะครับ ร่มรื่นนี่เป็นประตูทางเข้า ก็สอทะเลสางพี่น้อง นานแล้วนะครับ กำลังทำใหม่นะครับ ทำใหม่ ครับวัดบ้านรอบเมืองนะครับ ประตูโค้งไม้พี่น้อง ศาลาใหม่นะครับ ศาลาหลังใหม่ โอ่งโถงกว้างใหญ่ดีครับพี่น้อง ทำบุญ ไปผ่านไปผ่านมาครับแวะมาชมในนะครับ แบบ ศาลา สั้นแน่นะครับ ปริทายจาก ซัมซุง ชัดไปไหนย้อนแสงจักหน่อย ทางนี้ กำลังก่อสร้างอีกนะครับ กำแพงรอบวัด เรือข้างหน้าครับข้างๆ อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ สวยงาม ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพบพ้อกันใหม่ครับไปวัดใดก็สิได้ ลองเฮ็ด คลิปไปเรื่อยๆนะครับ โอเคขอบคุณครับ